สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยหรือว่าปานคนอ้วนอีกเช่นเคย วันนี้คุณตาพามาชมต้นไม้มงคลสวยๆงามๆ ต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อ มิ่งมงคล ปาทิโททิโท อยากขุนจักคนตั้งชื่อเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มิ่งมงคลเป็นบอนสีที่มีความสวยสดงดงามอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่นี่เขา อยู่ในฮ่มก็เลยยังบนท่านได้ สียังไม่ออกเนาะอ่าสียังไม่ออกกำลังจะออกป้านนะกำลังจะมีป้านสวยๆงามๆเอ้า
นาวมาบีบ
ใครที่รู้จัก มักคุ้นใครที่มีแล้วก็ดีแต่ใครที่ยังไม่มีก็ไปหามาปลูกไว้มิ่งมงคล บอนสี ราชินีแห่งใบไม้ครับท่านผู้ช
นาวมาบีบก็ไม่เจ๋งนาวน่ะ
ม